ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ห้า อนิจจวรรค ห้าสิบสอง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงควรทำให้แจ้ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงควรทำให้แจ้งคืออะไร คือ หู เสียง หูวิญญาณ หูสัมผัส เป็นของควรทำให้แจ้ง แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะหูสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นของควรทำให้แจ้ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในหู ทั้งในเสียง ทั้งในหูวิญญาณ ทั้งในหูสัมผัส ทั้งในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะหูสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี ดังนี้ การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายไทย สาวัตถี นามเรืองเมืองศิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตว์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็น เย็นสู่ รู้แจ้งมา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมดาได้หูให้ ในแจ้งหนา เสียงนั้นให้รู้ได้ปัจจัยพา วิญญาณหนาจิตลาพาเหตุไป หูนั้นได้ในสัมผัสจัดส่งสู่ สุขทุกข์อยู่ในธรรมเวทนาให้ อทุกขมสุขเวทนาพาเป็นไป เหตุปัจจัยหูได้สัมผัสมา ภิกษุใดได้สดับนับเบื่อหน่าย จิตวางคลายหูให้ได้แจ้งหา ว่างสุขทุกข์อทุกขมสุขเวทนา ปล่อยวางลาหูให้ ได้แจ้งไป จิตเบื่อหน่ายเพราะคลายในกำหนัด จิตปล่อยรัดญาณรู้สู่ผลให้ จิตพ้นชาติพรหมจรรย์อยู่จบไป จิตเสร็จให้ ในจิตธรรม นำสิ้นแล